สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เมืองไทย360องศานะครับ คอลัมน์นี้อยู่ใน MGR ออนไลน์ วันนี้ให้ชื่อว่าปุ๋ยคนละครึ่งพลิกแต้มลบรัฐบาล เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นเมืองไทย360องศาบอกว่าอย่างนี้ครับ โครงการสนับสนุนปุ๋ย เพื่อลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งเราเรียกว่าชาวนาเนี่ยนะครับ โครงการนี้ อาจจะเรียกว่าปุ๋ยคนละครึ่งก็ได้ โครงการนี้เสนอโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งกำลังจะกลายเป็นภาพลบให้กับรัฐบาลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะแทนที่ว่าโครงการนี้จะได้แต้มเนี่ยแต่ผลที่ออกมามันกลับกลายเป็นการตรงกันข้ามไปซะ เริ่มจากมีปฏิกิริยาคัดค้านจากชาวนาออกมามากขึ้นเรื่อยๆล่าสุดครับมีสสพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะจากพรรคเพื่อไทยเองนั่นแหละครับ แสดงความเห็นคัดค้านเรื่องนี้ออกมาแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบในโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าชาวนา ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าชาวนาปีการผลิต 2567 ถึง 2568 ตามที่คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2567 และคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ได้ให้ความเห็นชอบในโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือว่าชาวนา โครงการนี้เนี่ยนะครับ หลักการคือการ สนับสนุนปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือว่าชาวนา ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าชาวนาปีการผลิต 2567 ถึง 2568 เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรตามความต้องการของเกษตรกรอย่างมีส่วนร่วม โดยให้ชาวนาเนี่ยสมทบค่าปุ๋ยและก็ชีวภัณฑ์ในลักษณะของปุ๋ยกับชีวภัณฑ์คนละครึ่ง โดยอ้างว่าเพื่อเป็นการพัฒนา ชาวนาให้เข้มแข็งและเกิดความยั่งยืนและก็ลดภาระทางการเงินการคลังของประเทศ ด้วยการสนับสนุนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์และก็ชีวภัณฑ์ในราคาครึ่งหนึ่ง โดยจะช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกินไร่ละ500 บาท และไม่เกิน20ไร่ หรือไม่เกิน 10,000 บาทหรือตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริง รวมมูลค่าปุ๋ย ไม่เกิน 20,000 บาท สำหรับคุณสมบัติของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือที่จะเรียกว่าชาวนาเนี่ยนะครับ ถ้าใครสนใจจะเข้าร่วมโครงการนี้ก็จะต้องเป็นชาวนาที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2567 ถึง 2568 ต้องขึ้นทะเบียนเอาไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร และนอกจากนี้ครับถ้าเป็นลูกค้าของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้เนี่ย สามารถเข้าร่วมโครงการได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วิธีการเข้าร่วมโครงการ ชาวนาจะต้องใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันของธกส.เพื่อเข้าร่วมโครงการ จากนั้นก็ระบุปุ๋ย จะเอาสูตรไหน แล้วก็ชำระเงินค่าปุ๋ย และก็ชีวภัณฑ์ครึ่งหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันของธกส.รัฐจะช่วยจ่ายค่าปุ๋ยและก็ชีวภัณฑ์ครึ่งหนึ่งแล้วก็เกษตรกรหรือว่าชาวนาเนี่ยจ่ายอีกครึ่งหนึ่งเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มโอกาสและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวนาส่งผลให้ชาวนามีรายได้เพิ่มขึ้น เอาละครับโครงการนี้เนี่ยดูแล้วเหมือนมีเจตนาดี คือต้องการจะลดต้นทุนให้เป็นการช่วยเหลือค่าปุ๋ยซึ่ง ก็ถือว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับเป็นต้นทุนหลักในการทำนาเหมือนกัน แต่ขณะเดียวกันก็ตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับชาวนาหรือเปล่า เพราะว่าชาวนาที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ต้องชำระเงินครึ่งหนึ่งนะครับ ชำระเงินก่อน ครัวเรือนละ500บาทไม่เกิน20ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาท ซึ่งเป็นภาระที่หนักสำหรับชาวนาในขณะนี้ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ ยังมีการกล่าวหาว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทที่จำหน่ายปุ๋ยหรือเปล่า และเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับโครงการไร่ละพันไม่เกิน20ไร่ มูลค่าไม่เกิน 20,000 บาทซึ่งถูกยกเลิกไปโดยชาวนาเนี่ยเรียกร้องให้เอากลับมานะครับเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือโดยตรงโดยที่ชาวนาเนี่ยไม่ต้องสำรองจ่ายตอนนี้เริ่มมีปฏิกิริยาคัดค้านดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่น่าสนใจคือในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม การประชุมวันนั้นเนี่ยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุม ปรากฏว่าก่อนจะเข้าสู่วาระการประชุมเนี่ยนะครับมีการเปิดให้สมาชิกได้หารือเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่ เริ่มจากนายกรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทย กรวีได้หารือถึงปัญหาความเดือดร้อนของชาวนา โดยบอกว่าเรื่องโครงการปุ๋ยคนละครึ่งซึ่งเป็นโครงการหลักของรัฐบาลที่จะช่วยลดต้นทุนในการผลิตให้กับชาวนา มีปัญหามากมายเหลือเกินครับ ทั้งการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทั้งสูตรของปุ๋ยซึ่งอาจจะไม่ตรงใจกับชาวนา ทั้งร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการแล้วที่สำคัญก็คือว่าเงินที่พี่น้องเกษตรกรหรือว่าชาวนาจะต้องนำไปซื้อปุ๋ยและต้องสำรองจ่ายก่อนครึ่งหนึ่งนี่แหละครับ กรวีบอกว่าอย่างนี้ครับ พี่น้องชาวนาเนี่ยเขาฝากให้ผมมาพูดนะครับว่าอยากจะให้รัฐบาลทบทวน และถ้าเป็นไปได้พี่น้องเกษตรกรอยากได้การช่วยเหลือแบบไร่ละพันเหมือนเดิมนั่นแหละครับเอาปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยคืนไปแล้วก็เอาไร่ละพันเนี่ยกลับมาครับ นี่เป็นคำพูดของกรวีนะครับ อีกคนหนึ่งคือนายฉลาดขามช่วงซึ่งเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร101พรรคเพื่อไทย ฉลาดได้หารือในที่ประชุม โดยบอกว่าถ้ารัฐบาลมีความจริงใจต่อเกษตรกรหรือว่าชาวนาเนี่ยขอให้ยกเลิกนะครับไอโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ย แล้วเอาโครงการเยียวยาชาวนาไร่ละ 1,000 ขอไว้คงเดิมจะดีกว่า อีกคนหนึ่งคือนายธินพลศรีทเรศซึ่งเป็นสสกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันก็หารือในที่ประชุม ธินพลบอกว่าอย่างนี้ครับผมขอยืนยันนะครับว่าชาวนาในจังหวัดผมเนี่ยเป็นกังวลเหลือเกินกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งของรัฐบาล เกรงว่าจะไม่ตอบโจทย์ ในการให้ความช่วยเหลือชาวนา ถ้าเกิดชาวนาไม่มีเงินสมทบเติมเพื่อซื้อปุ๋ยแล้วจะทำยังไงครับ คือตามปกติเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าชาวนาเขาไม่มีเงินเขาก็จะซื้อแบบเงินเชื่อมาก่อนหรือไม่ก็เอาปุ๋ยจากกองทุนหมู่บ้านเนี่ยมาใช้ พอขายผลผลิตได้แล้วเนี่ยถึงได้นำเงินไปใช้หนี้กัน แต่สำหรับโครงการนี้กลับต้องนำเงินไปใส่สมทบซะก่อนนี่คือข้อกังวลของชาวนานะครับ แล้วซ้ำร้ายไปกว่านั้นเนี่ยผมได้ยินมาว่าถ้าหากมีโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้วจะไม่มีโครงการไร่ละพัน ยิ่งทำให้ชาวนาเนี่ยเขาทุกข์ใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าหากว่ารัฐบาลยังยืนยันว่าจะทำโครงการปุ๋ยคนละครึ่งอยู่ชาวบ้านก็ขอเรียกร้องอยากจะให้โครงการไร่ละพันเนี่ยอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับเพราะว่าตอบโจทย์ชาวนาได้มากกว่าจึงฝากไปยังรัฐบาลและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทบทวน แล้วก็ชี้แจงให้ประชาชนได้ทราบด้วยนะครับ อีกคนนึงครับคือนายสนองเทพอักษรณรงค์สสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย สนองหารือในที่ประชุมบอกว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวนาเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยคนละครึ่ง ซึ่งรัฐบาลกำลังดำเนินโครงการนี้แหละครับ เนื่องจากว่าโครงการนี้เนี่ยนะครับ แทนที่จะเป็นการช่วยเหลือชาวนา ไม่ใช่ครับ กลับเป็นการซ้ำเติมชาวนาเพราะประชาชนจะต้องไปกู้เงินมาล่วงหน้าเพื่อมาสมทบก่อนนะครับ แล้วปุ๋ยที่ได้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคุณภาพถูกต้องตรงตามที่ต้องการหรือไม่ และไม่สามารถที่จะนำเงินเหล่านี้ไปใช้ช่วยลดปัจจัยการผลิตด้านอื่นๆได้นะครับไม่เหมือนกับโครงการไร่ละพัน ชาวนาเนี่ยได้รับเงินโดยตรงไม่ต้องมีหนี้สินสามารถนำเงินเหล่านั้นไปใช้เพื่อลดต้นทุนการผลิตได้ ทั้งค่าเก็บเกี่ยวค่าไถค่าหว่านค่าปุ๋ยได้ครบวงจรนะครับดังนั้นจึงขอให้รัฐบาลเนี่ย ทบทวนโครงการนี้เพื่อให้มีประสิทธิภาพและชาวนาได้รับประโยชน์สูงสุดตามนโยบายของรัฐบาล นี่แหละครับ เป็นการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรโดยสสของฝั่งรัฐบาลเองนะครับ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยโครงการปุ๋ยคนละครึ่งซึ่งตอนแรกคาดว่าจะเป็นไม้เด็ดของรัฐบาลและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ที่พยายามผลักดันอย่างเต็มที่ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ได้รับการตอบรับจากชาวนาซึ่งถือว่ามีเป็นจำนวนมากซะด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยบอกว่าเป็นการเพิ่มภาระไม่ใช่การช่วยเหลือเนื่องจากต้องสำรองจ่ายครึ่งหนึ่ง ผิดกับโครงการไร่ละพันที่ได้รับเงินโดยตรงแล้วสามารถนำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อปุ๋ยก็ตามค่าเก็บเกี่ยวก็ตามหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆก็ตามใช้ได้ตามใจเลยครับ โครงการหรือมาตรการเยียวยาไร่ละพันเนี่ยริเริ่มมาในยุคของรัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี เริ่มจ่ายเงินงวดแรกเมื่อวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2565 แล้วก็จ่ายเรื่อยมาจนมายกเลิกในรัฐบาลเพื่อไทยที่มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี และมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่พยายามผลักดันอย่างเต็มที่ แต่เอาละครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อมีเสียงต่อต้านมีเสียงคัดค้านจากชาวนาและเรียกร้องให้นำโครงการไร่ละพันกลับมา แต่รัฐบาลก็อ้างว่าไม่ได้ยกเลิกนะครับเพียงแต่ว่าแยกออกจากกันคือหากมีปัญหาราคาข้าวไม่ดีก็จะนำกลับมาใช้อีกความหมายก็คือมีแต่ตอนนี้ยังไม่จ่ายนั่นแหละครับ ดังนั้นเนี่ยหากพิจารณาตามรูปการแล้วโครงการปุ๋ยคนละครึ่งจะเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่สร้างภาพลบให้กับรัฐบาลนะครับ สิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าไม่เข้าเป้าก็ต้องสังเกตได้จากปฏิกิริยาการคัดค้านของสสพรรคร่วมรัฐบาลนั่นแหละครับ มีเสียงสสจากพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำที่ส่งเสียงดังๆให้ยกเลิกแล้วก็เอาโครงการไร่ละพันเนี่ยกลับมาโดยเร็ว นี่ยังไม่นับในสื่อโซเชียลที่มีคลิปโวยวายด่าทอกันดังลั่นเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้หรือว่าปรากฏการณ์เหล่านี้แหละครับพอที่จะสะท้อนให้เห็นได้แล้วนะครับว่าอาการหนักขนาดไหนนะครับ